มันงวดหนึ่งงวดหนึ่งมันก็ได้แค่เยอะก็ได้นั่นอยู่
อันนี้ไม่เฮ็ดได้ไหนก่อน
แผงไข่เฮ็ดเฮือนให้มันอยู่น่ะ
ครับวันนี้คนอีสานนะครับพาพี่น้องมาเบิงโรงจิ้งหรีดนะครับ เพิ่นซื้อหยังเกาะ
ชื่อจอมศรีเจ้าของฟาร์ม <laughs> ชื่อนิวัฒน์
จอมศรี นี่ นิวัฒน์
ครับนิวัฒน์สร้อยไข
สร้อยไขจอมศรีสร้อยไขเนาะเพิ่นพากันอยู่ไฮ่อยู่นาอยู่ทงอยู่ทานะครับเพิ่นเฮ็ดโรงจิ้งหรีดเลี้ยงจิ้งหรีดนะครับ นี่ ก็มีผู้มาเบิ่งเรื่อยอยู่ เป็นไงล่ะรายได้ดีบ่เอาพายางเบิ่งเนี่ยเอา
มันก็รายได้ก็ดีครับเพิ่นมารับถึงบ่ถึงฟาร์มก็โลละ100อยู่
อ่า อ่า โอ้
แต่ว่าต้นทุนการเลี้ยงมันก็บ่เท่าใดดอกครับมันคือว่าเฮาเฮ็ดโรงเรือนแต่โรงเรือนแล้วต่อไปก็
เต้ อืม
ค่าต้นทุนการนั่นลงทุนก็ถูกลงแน่
ซื้ออาหารให้
เลื่อนโลงเพิ่นสิเฮ็ดแบบ ใส่ไม้ยูคามาเฮ็ดเนาะเฮ็ดชั่วคราวก่อน
ครับโครงสร้างไม้ยูคาแล้วก็ก่อบ่อซีเมนต์
เนาะเฮ็ดชั่วคราวก่อน ครับ
แล้วก็ซื้อนี่ล่ะต้นทุนมันแพงที่แรกก็คือซื้อแผงไข่แผงไข่ก็ใบละ10สลึง
อืม
ก็เบิดหลายอยู่แรกๆครับหลังจากนั้นก็เลี้ยงมันก็บ่เปลืองบัดนี้หัวอาหารจังซี่ก็เบิดประมาณ10ถุง
เออหมดหลายอยู่ อืม ครับ มีผู้มารับจักเทื่อไปวันเถาะ
ออกไปได้2รุ่นนะครับ
อืม อันนี้เพิ่นสิเฮ็ดเป็นล็อกๆนะครับเฮ็ดเป็นล็อกๆใส่ซีเมนต์มาเฮ็ดเนาะ
เฮ็ด
ล็อกละกว้างยาวปานใดล่ะนี่
กว้าง2 เมตร 50ยาว3 เมตร
นี่แหละครับเรือนโล่งจิ้งหรีดเพิ่นนะครับกว้าง2เมตร50ยาวเท่าใดก็
3 เมตรครับ
ยาว3เมตรนะครับนี่ มันสิเป็นลักษณะจังซี่นะครับข้างบนเพิ่นสิปก เอามุ้งเขียวคลุมนะครับ
ครับสูงกะเมตร3ก้อนครับความสูงของบ่อ
อืม สูงทั้งสูงมันก็ประมาณ60เซนเนาะ
ครับ60 เซน
โอ้
หัวอาหารให้
อันนี้จิ้งหรีดน้อยจิ้งหรีดน้อยตัวน้อยหน่อยนะครับมันยังบ่ทันได้ใหญ่
ครับหัวแต่ได้ครึ่งเดือนครับไป2 อาทิตย์
ครับครับเอาหยังให้กินแน่ล่ะนี่
ครับก็มี
เอาหยังให้มันกิน
ห้ามอ่อนแล้วก็หัวอาหารปลาครับ
โอ้ห้ำอ่อนหัวอาหารปลา
ครับแล้วก็ผสมกากมะพร้าวที่เขาคั่นกะทินะครับ
นี่ โอ้นี่
ขึ้นกันแม่น
ตัวน้อยๆนะครับตัวน้อยๆ
อืม เหมือนน้ำแข็งไข่แข็งอยู่มันถือแสงแดดมันอยู่น้ำแสงแดด
ตัวน้อยๆยังบ่ทันได้ใหญ่
มองมันถือแสงแดด
อีกโดนปานใดจังสิจับขายได้ครับนี่
ครับอีกกับประมาณจัก15 มื้อถึง20 มื้อนี่แหละครับ
คันตัวส่ำนี้แล้วอีกประมาณ 15 ถึง
ครับ
20มื้อเนาะ
ครับ
อันนี้ ของเพิ่นสิมีอยู่ 3-4 ล็อกนะครับ 3-4 ล็อก อันนี้พ่อใหญ่แล้วก็มาเบิ่งกิจการ นี่ แม่นหยังล่ะอยู่ทางในนั่น
ก็กิริตแล้วข้างในนั่น
แม่นเหมือน
แม่นหมด
เพื่อมันเลาะขังมันแม่นหมด
แม่น
ครับนี่คือกอง
แต่น้อยๆมันออกได้บ่
ครับ
คันบ่มีปองขาดออกบ่ได้ไง
นี่
เออคัน ออกบ่ได้
คนที่เลี้ยงจิ้งหรีดนะครับก็แสดงว่าเป็นคนที่ต้องมันพอสมควร คือบ่เอาน้ำให้มันกินล่ะน้ำเอาไว้จั่งใด
ครับน้ำอยู่ในขาดนะครับ
อ๋อคือเอาให้น้อยแท้
ขาดยามมื้อเช้าพ่น
ครับเอาน้ำใส่เอาขี้เกียจเกียบเผาใส่ในขาดแล้วก็น้ำใส่ให้เปียก
ใส่ เลย
โอ
นะครับ
้
มันก็ดูดขึ้นมาขึ้นมากินของมันเอง
อืม
เลยเนี่ย
โอ้ยยามเว้นมันนี่มันหน่อยตัวไง มันขาวอากลากเต็มขาดเกินน้ำแผงไข่มื้อนี่เต็ม
อืมอืม
มันอยู่ในหันตินี่
มันอยู่ในแผงไข่เหรอไงสิ
อืม
บัดนี้
แหละ
อยู่ในแผงไข่
เอาเฮ็ดได้บัด
เคาะใส่กะละมัง
เข้าไปพุ่นน่ะ
เออเคาะแผงไข่ เออเคาะ
คนเข้าไปพุ่นติ
เอามันอยู่ในแผงไข่เหรอไง
ครับบัดนี้เราเอาเขาก็เลือกพาออกนะเพราะงี้บัดนี้ก็จับเอากระมังตั้งก็จับเพียงไข่กระทุกัน
เข้าไปได้บ่น่ะ
มันบ่บินหนีติ
คนเข้าไปบ่
บ่บินบ่หยังครับ
เข้าไปได้
เออ
บ่บิน บัดมันอยู่น้ำขวมบ่เข้าแผงไข่เบิดแม่นบ่ล่ะไง
อันนี้ มัน กินเงี้ยจะอิ่มแล้วมันก็เลยบ่ขึ้นปานใดแต่ยามมื้อ้เช้ามัน
โอ
ขึ้นมา
สิขึ้นเต็มหมดแหละ อันนี้มันกินเงี้ยสิอิ่มแล้ว
นี่มันนี่แม่นบ่นี่
หึใส
อยู่น้ำแผงนั่นล่ะ
นี่นะ นี่นะ
อืมลองเปิดให้เบิ่งตัวเป็นๆมันกันนะ
มาทางพี่
ใสๆมาเบิ่งทางนี้เอาเปิดทางบนสิโอ้ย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 
มันตื่น
โอ้ นี่เอ้ยอย่าออกหลายๆมันสิเต้นหนี
เป็นหยังมันบ่เต้น
โอ้อยู่ใต้อัน
พุ่นน่ะแม่นหมดแล้วครับนี่
พลาสติกใสพุ่นเออ พลาสติกใสพุ่น
นี่นะนี่นะ
อืม
พี่แม่พ่อลุงทั้งใต้เด้อทั้งล่างเด้อ
อืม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 
แม่นเบิดนั่นล่ะ
อ
อันนี้กากัน
ืม
กาข้าวมันจะใส่อะไรนี่
ไปซื้อ
ซื้อเอาน้ำร้านเขาคั่นกะทิพุ่นแหละเนี่ย
นี่แหละครับเป็นโล่งกิลีดนะครับอันนี้มันหยังนี่
อันนี้อัน
ขุย บักพร้าว
คุยบักพร้าวตอนเขาลองเอาไข่
คือว่าห้องไข่
อ๋
ตอนห้องไข่
เขาเพาะไม้แรกๆนะครับ
อ แม่พันธุ์มันเอามาจากไสให้นี่
ก็อยู่นี่แหละครับคือมันใหญ่เพราะมันห้องไข่แล้วเขาก็ลองเอาไข่จังจับตัวมันไปขายแล้วเขาก็เอาไข่มาฟักใหม่ก็ขยายออกจังซี่แหละครับ
อื ม
ตอนแรกก็ซื้อเขามาหั่นล่ะ
ต่อไปเขาก็บ่ได้ซื้อแล้ว
ที่ไปซื้อบ้านนี่อันนี้ มันกาข้าว
นะครับ
ไปซื้อเขาบ้าน
ซื้อหมด
ตอนแรกซื้อมาแหละไง
สิละครับพี่น้องน่าสนใจนะครับพี่น้องทั้ง ท่านใดนะครับที่สนใจ ว่าท่านมีอาชีพนะครับการเลี้ยงจิ้งหรีดนี่ก็เป็น อีก อาชีพหนึ่งนะครับที่ น่าสิลองนะครับ ตอนแรกอาจสิลงทุน หลายในจังน้อยนะครับ เวลาขายขายจังใดนี่
โลละ100ครับ
โลละ100กิโลละ100โอ้
โลละ100
กิโลหนึ่งมันสิบ่เป็น300-400ตัวพุ่นติฮึ
พันประมาณ1,200ตัวต่อโลครับ
1,200ตัวต่อโล
นั่นแมงดำ
แต่ว่า
นี่แหละครับ
อยู่
จับแต่ละเทื่อ4บ่อนี่ก็ได้อยู่เดือนละ30,000อยู่ครับ
เดือนละ30,000อยู่
สีหลอก
ซื้อบ้าน
สีหลอก
ก็คิดว่าเทื่อละ30,000ต้นทุนค่าอาหารเฮาก็เบิดอยู่ประมาณ
อืม อืม
7-8 พันนี่แหละครับต่องวด
7-8 พัน
ค่าหัวอาหารค่าห้ำประมาณ8,000ต่องวดต่อ
เฮาเลี้ยงอาหารมันมื้อละจักเทื่อ
ขั้นให้เทื่อนึงก็ได้3 มื้อจังได้เติมอีกครับถ้าบ่เบิดเฮาก็บ่ทัน
โอ้ ใส่อาหารมันคือหยังอาหารมัน
อั นนี้มันเป็นหยังคือเป็น
แต่ถ้าเฮาให้น้อยให้หลายถ้าให้หลายก็บ่ได้เสีย
อันนี้มันกัดกินตินี่แม่นบ่นี่
อันนี้มันกัดครับเมื่อมันตัวใหญ่ตัวใหญ่แล้วแต่มันโดนน้ำมันชุ่มมันสีมันก็สิกัดแทะ
มันกัดกินโอ
ครับ
้
เนี่ยกัดแทะเข้าไป
<laughs> นี่แหละครับพี่น้อง
คันบ่เปียกบ่เป็นหยังบ่กัดคันบ่
ครับนี่คืออาหารก็คือลำอ่อนกับกาบมะพร้าวกับหัวอาหารปลาบดผสม
<laughs> อืม
มันได้ไปกินได้
กันครับ
อืม
ไหม
มันเปียกเด้ไงตอนเฮาพ่นน้ำ
ฮะ
พ่
ให้
โอ
นน้ำนะ
้
โอ้คน
พ่นน้ำให้
พ่นน้ำใส่อ่างน้ำให้มันไปถึงแผงไข่มันจุ่มมันก็กัด
น้ำเป็น
อืม
แทะหมด อันนี้มันบ่หลายคือตอนนี้มันตอนขึ้นกินเงี้ยมันหลายครับแรกๆ
โอ้กล้องหลุดมือ เอา นี่แหละครับพี่น้อง นะครับก็น่าสนใจนะครับ มีอยู่หลายล็อกอยู่ที่เพิ่นเลี้ยงนะครับถ้าสมมติว่ามันใหญ่ ขึ้นนี่ก็คือสิจับขายได้หลายเงินอยู่นะครับก็เป็นอาชีพเสริมอีกอย่างหนึ่งนะครับหลังจาก ที่เฮาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้วนะครับบ่ต้องลงกรุงเทพกรุงไทยนะครับอยู่บ้านเฮานี่ล่ะ เฮ็ดอิหยังก็ได้นะครับขอให้มีเงินขอให้ได้เงินนะครับ
น้ำนี่ขึ้นหลายนี่
อืมทางพุ่นก็หลายคือกันแหละไง
คือครับมันต้อง
ปิดซะ
คันหมู่อัน ผู้หลีดดำๆแต่เก่าเป็นไหน
มันเมื่อมันไหน
มันเลี้ยงยากตัวไง
เลี้ยงยากเพราะงั้นส่วนมากมันจะตาย
ที่
ภูมิต้านทานมันอ่อนแอโพดมันเลี้ยงบ่ได้ หนาวก็ตายร้อนคักก็ตาย
อืม
อืม
โดนฝนก็ตายแม่งอันนี้ทนทานกว่า
อันนี้อัน
นี่เวลาปิดก็ใส่ปิดเอาเลย หนีไปไสก็บ่ได้นะครับ
ที่หลีดำมันมาผลเริ่มแต่เกิดก่อน ใส่ทั้งกันเลย
อืม
ใช้กินหยังบ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยังไงกิน
มื้อนี้
เลื่อนโล่งก็สิต้องเฮ็ดให้เย็นนะครับเฮ็ดให้เย็น
ฮ้อน เออบ่เป็นหยัง
จิ้งหรีดน้อยจิ้งหรีดน้อยจังสิบ่ตายนะครับ
เออนั่นจิ้งหรีดดำไงอันนี้แมงสะดิ้ง มันคนก็จิ้งหรีดดำ
เพิ่นหยังเนี่ย
แมงสะดิ้ง
ว่า
หืม แมงสะดิ้งกับจิ้งหรีดเนี่ยบ่คือกันติ
บ่
อันนี้แม่ง
ห่วย
จิ้งหรีดคือจิ้งหรีด
สดิ้ง
มันห้องเป็นบ่นี่
ดำหูดำน่ะ
ห้องเปลี่ยน
อันนี้แมงสะดิ้ง
เออนี่แมงสะดิ้ง
ตัวใหญ่น่ะห้องเป็น
เอามาสั่งว่าแต่ที่นี่
ห้องนี่
ห้องกัน นี่ เสียงจึ๊กจึ๊กขึ้น
อืม
หึ
มันจิ้งหรีดดำแต่
บ่แมงสะดิ้งที่มันออกนอก
หึ
ที่เหลือดำนี้บ่นี่
นี่จิ้งหรีด อันนี้แมงสะดิ้ง
สดิ้งเบิด
มันต่างกันยังไง
สดิ้งเบิด
นี่ยังตัวบ่อยู่นี่
จิ้งหรีดแม่บ่รู้ตัว
มีอยู่พ่อใหญ่
ที่เหลือดำ
ดำๆเนี่ย
แม่น
มันต่างกันยังไงแมงสะดิ้งกับจิ้งหรีดเนี่ย
แมงสะดิ้งกับขี้เด็ดนี่ต่างกันตัวหนึ่งสีดำตัวหนึ่งสีขาวแต่สะดิ้งมั้นตัวน้อย
โอ
สี
กว่า
เออ
สีเนี่ย
โอ
จิ้งหรีด
มัน
้นี่แมงสะดิ้งแมงสะดิ้งมันดอกสีขาวๆเนาะ
ดำมันตัวใหญ่
ครับออกสี
เออ